จะมาสอน การตั้งค่า เครื่องอืด เครื่องกระตุก เครื่องช้า ตระกูล Android กดเข้าการตั้งค่า เลื่อนลงมาที่เกี่ยวกับโทรศัพท์ เข้าไปที่ข้อมูลซอฟต์แวร์ เลื่อนหาหมายเลขรุ่น กดไปที่หมายเลขรุ่น จนกว่าจะขึ้น ว่าโหมดผู้พัฒนาแล้ว ตอนนี้คุณได้เป็นนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว กดย้อนกลับ แล้วเลื่อนลงมาล่างสุดจะเจอทางเลือกผู้พัฒนา กดเข้าไป เลื่อนไปเรื่อยๆ หาคำว่าขีดจำกัดกระบวนการพื้นหลัง กดเข้าไป แล้วก็มาเลือก ตัวไหนก็ได้ มากที่สุดก็ได้ 1 โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น ลองไปใช้งานกันดูนะครับ